เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่อนุสาวรีย์วีรไทย ค่ายกิตศรีวรา อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร พลตรีสันติพงษ์ มั่นคงดี เจ้ากรมการสารวัตรทหารบก วางพวงมาลาสักการะอนุสาวรีย์วีรไทย โดยมีพันเอกระลึกคนใหญ่ รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ฝ่ายเสนาธิการและกำลังพลหน่วยให้การต้อนรับ จากนั้นเจ้ากรมการสารวัตรทหารบกและคณะ เดินทางตรวจเยี่ยมการฝึกของหน่วย และชมเชยการปฏิบัติของหน่วย สร้างขวัญกำลังใจให้กับกำลังพลเหล่าทหารสารวัตรเป็นอย่างมาก เพื่อพบปะมอบนโยบายกล่าวให้โอวาทกำลังพลสารวัตรทหาร เรื่องการป้องกันเทิดทูนสถาบัน การไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด จากนั้นคณะเจ้ากรมการสารวัตรทหารบกและคณะ เดินทางตรวจเยี่ยมเรือนจำมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า รายงาน